ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไดอารี่แคมป์ฝึกซ้อมจากเป็บ ลินเดอร์สวันแรกที่มาถึงออสเตรีย ลิเวอร์พูลเดินทางถึงออสเตรียในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาในการเริ่มซ้อมปรีซีซั่นก่อนฤดูกาล 2021-2022 และระหว่างเข้าแคมป์เปปิน ลินเดอร์สจะมาอัปเดตเรื่องราวเบื้องหลังผ่านไดอารี่ของเขาทาง liverpoolfc.com ผู้ช่วยผู้จัดการทีมจะนำเสนอมุมมองที่ไม่เหมือนใครกับชีวิตที่ฐานปฏิบัติการในรัฐเซาโบในขณะที่นักเตะผ่านกระบวนการเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง ในการเดินทางมาถึงครั้งแรกลินเดอร์สได้ให้รายละเอียดถึงสิ่งที่หงแดงตั้งเป้าที่จะดึงเอาออกมาจากออสเตรีย และเหตุใดการฝึกซ้อมปรีซีซั่นจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างรากฐานสำหรับ 10 เดือนข้างหน้าในขณะที่เซสชั่นแรกกำลังเริ่มต้น วันนี้เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่สำหรับเราในขณะที่เราเริ่มต้นโปรแกรมปรีซีซั่นในออสเตรีย ผมต้องพูดตรงๆผมชอบปรีซีซั่นสำหรับผู้จัดการทีมและทีมโค้ชนี่เป็นช่วงเวลาสำหรับไอเดียใหม่และดีสำหรับการพัฒนาไอเดียเก่าประการแรกทุกอย่างมันเกี่ยวกับการสร้างนิสัยและแสดงมาตรฐานของเรา เราต้องกล่าวยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งกับอิบราฮิมาโกนาเต้แค่ฟังเจมส์มิลเนอร์พูดแล้วทุกอย่างจะดีเอง นอกจากนี้ยังเป็นการต้อนรับเด็กๆทุกคนที่กลับมาจากสโมสรที่ยืมตัวประสบการณ์ของคุณจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในระหว่างปรีซีซั่นนี้ หลังจากนี้นักเตะพรสวรรค์อายุน้อยๆทุกคนที่มากับเราข้อความที่เราถ่ายทอดคือสนุกและเก็บวลีที่อัปเดตแล้วของบ๊อบเพสลีย์ไว้ในใจคุณ เราค้นหานักเตะที่กล้าเลี้ยงแตะลอดวางขาเฟอร์กิล ฟานไดค์ในการฝึกซ้อมแต่ต้องเป็นไปอย่างนิ่มนวลกฎของฟุตบอลบางอย่างจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับเกมนัดนี้ และสำหรับคนอื่นๆทั้งหมดมาดูกันว่าทำไมเราคือลิเวอร์พูลจากในแต่ละเซสชั่นและความสำเร็จที่จะตามเรามาในฤดูกาลนี้ เราจะผ่านช่วงปรีซีซั่นใน 3 ขั้นตอนประการแรกคือการกลับไปสู่พื้นฐานด้วยแนวคิดที่ว่าเราต้องควบคุมเกมด้วยการครองบอลให้เหนือกว่าในแต่ละช่วง ประการที่ 2 มันกลับไปสู่ความสม่ำเสมอและประการที่ 3 มันเกี่ยวกับการสร้างความคิดแบบเราเทียบกับทั้งโลกไม่วอกแวกโฟกัสกับกระบวนการและการมีส่วนร่วมโดยรวม บางเรื่องจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเรามีทีมทั้งหมดร่วมทำงานสิ่งนี้จะทำให้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนและกับใครก็ตามที่เราเล่นด้วยกันเราจะสามารถวางเกมการเล่นของเราให้เข้าที่ ในช่วง 3 ขั้นตอนนี้เราจะเพิ่มระดับความเข้มข้นของเราพลังงานและความคลั่งไคล้นี้จะทำให้เราพร้อมที่จะแข่งขันในเกมแรกของฤดูกาลเราจะใช้ในแต่ละเซสชั่นของแคมป์นี้เพื่อปรับปรุงกลุ่มผู้เล่นของเราโดยการอุทิศตัวและฝึกซ้อมทีมแบบเฉพาะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมเสมอทีมต้องมาก่อนมันเป็นเรื่องของส่วนรวมมันทำให้เราเป็นอย่างนี้กฎข้อนี้ไม่อาจจะหย่อนลงได้ แม้แต่ในช่วงปรีซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเล่นเกมเพรสซิ่งมันเกี่ยวกับความสามัคคีและความพร้อมในการต่อสู้เพื่อทีมจิตวิญญาณนี้จะปรากฏในการออกกำลังกายทุกๆครั้งที่เราจะแสดงออกมาต่อหน้าผู้เล่นของเราภายใต้จิตวิญญาณแบบนี้ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับนักเตะของเรา นอกเหนือจากนี้แล้วมันจะไม่มีทางเป็นไปได้ ในช่วงเวลาตอนที่ผมเขียนไดอารี่นี้ ผมเพิ่งทักทายทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดของเรา ในขณะที่ขึ้นเครื่อง มันดีมากที่เห็นทุกคนสดชื่น พร้อมและมีสุขภาพดี มันเป็นความมุ่งมั่นของทีมเบื้องหลัง ความตั้งใจที่จะปรับปรุง ทุกคนมีงานที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ซึ่งทำให้ทีมของเราเป็นเบื้องหลังทีมของคุณ โดยคุณในที่นี้หมายถึงแฟนๆ เราภูมิใจมากที่เรามีกลุ่มผู้สนับสนุนที่กระตือรือร้น และยิ่งใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่ง และแค่คิดถึงแอนฟิลด์แบบมีแฟนบอลเต็มสนาม ผมก็ขนลุก ฤดูกาลนี้เราต้องการทำให้คุณภาคภูมิใจด้วยรูปแบบการเล่นฟุตบอลและพลังงานของเรา เราเชื่อว่าเราจะเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเกมที่ผ่านไปเรื่อยๆในฤดูกาลนี้ นี่จะเป็นเป้าหมาย ลงเล่นเกมให้มากที่สุด มาสร้างความทรงจำด้วยกันเถอะ นั่นเป็นวิธีการที่เจอเก้นอธิบายถึงแก่นแท้ของการทำงานให้กับสโมสร อย่างลิเวอร์พูลเป็นอย่างดี การร่วมสร้างความทรงจำ การที่ออสเตรียอนุญาตให้เราได้ใช้พื้นที่ที่น่าทึ่งของประเทศ สภาพภูมิอากาศ และสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อเตรียมการ เราเคยมาที่นี่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และมันยอดเยี่ยมมากที่ได้กลับมา การสร้างกิจวัตรจะง่ายขึ้นเช่นนี้ เช่นเดียวกันในชีวิตและในเกมฟุตบอล กิจวัตรคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนหรือทีมมีความสม่ำเสมอ ระหว่างช่วงเวลาที่เราเข้าแคมป์ฝึกซ้อม ผมจะทำให้ดีที่สุดในการอัปเดตเรื่องราวของคนเหล่านี้ให้กับคุณ และให้ข้อมูลเชิงลึกถึงงานที่เราทำที่นี่ผ่านไดอารี่ในเว็บไซต์ ใช่มันถึงเวลาสำหรับเซสชั่นแรกของเรา ลุยเลย ไว้คุยกันใหม่ เป๊ป สัมภาษณ์แนทฟิลิปมันดีมากเลยที่ได้กลับมา นาธาเนียล ฟิลิปดีใจที่ได้กลับมาทำงาน หลังจากผ่านวันแรกของแคมป์ฝึกซ้อมปรีซีซั่นในออสเตรียไปอย่างสมบูรณ์ เซนเตอร์แบ็กรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนักเตะ 34 คนที่มารายงานตัวในเมืองเซาบัว ในขณะที่หงส์แดงกำลังเตรียมตัวเริ่มต้นฤดูกาล 2021-2022 liverpoolfc.com ได้จับฟิลิปมานั่งข้างสนาม หลังการทดสอบกรดแลคติกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แนทคุณเพิ่งผ่านการทดสอบกรดแลคติกในวันแรกของปรีซีซั่นในออสเตรีย คุณรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เลวเลย ผมรู้สึกดีที่ได้ทำมัน และเด็กๆคนอื่นๆที่ต้องวิ่งร่วมกับผม มันดูเหมือนว่าพวกเขารับมือได้ดีเช่นกัน ดังนั้นมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการทัวร์ปรีซีซั่น คุณทำอย่างไรเพื่อรักษาสภาพร่างกายไว้ตลอดซัมเมอร์ คุณได้ซ้อมเรียกความฟิตบ้างหรือไม่ ใช่แน่นอนเราได้รับโปรแกรมที่ส่งมา ซึ่งคุณต้องทำ และเราจะพร้อมกลับมาอยู่ในเส้นทางเสมอ คุณได้รับมอนิเตอร์วัด GPS ของคุณ แม้ว่าคุณอยากจะลองลืมก็ตาม แต่คุณก็หนีมันไปไม่ได้ แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้อยากจะทำเรื่องนี้ เราอยากจะกลับมารู้สึกดี ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราทำ ซ้อมที่บ้านนิดหน่อย ผมไปเที่ยวที่อื่น 2-3 วัน และซ้อมนิดหน่อยที่นั่น และผมรู้สึกพร้อมที่จะเริ่มต้นซ้อมต่อไป มันดียังไงที่ได้เจอเพื่อนๆและทีมงานอีกครั้ง มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ โดยเฉพาะเด็กบางคนที่รับบาดเจ็บเช่นกัน การได้เห็นพวกเขากลับมาและรู้ว่าพวกเขาสามารถกลับมาซ้อมได้ การได้เจอเพื่อนๆและทีมงานทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับมาอยู่ในครอบครัวฟุตบอล ทุกอย่างที่นี่น่าทึ่งมาก การได้เปลี่ยนทิวทัศน์และฝึกซ้อมข้างนอกแบบนี้มีประโยชน์แค่ไหน ผมค้นพบว่าประโยชน์ที่ดีที่สุดของการเปลี่ยนที่ในช่วงปรีซีซั่นคือ การที่คุณทุกคนจะได้อยู่ในโรงแรมด้วยกัน คุณได้ใช้เวลาเยอะมากร่วมกัน และเด็กใหม่ทุกคนที่อาจจะเพิ่งย้ายมา พวกเขาจะเริ่มเข้ากลุ่มได้ และเรายังดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงใน 7 วัน ในแง่ของร่างกาย การรับประทานอาหารและอะไรทุกอย่างเหล่านี้ มันทำให้คุณอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในการเริ่มต้นฤดูกาลให้ดี สุดท้ายนี้คุณรอคอยที่จะกลับไปอยู่ร่วมกันกับทั้งทีม และทีมโค้ชใน session ซ้อมแบบมีลูกบอลด้วยใช่ไหม ใช่เลย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้พักเบรกหลังจากฤดูกาลที่เข้มข้น แต่มันไม่ได้นานมากขนาดที่คุณจะเริ่มคิดถึงมันอีกครั้ง ซึ่งผมตื่นเต้นมากที่จะได้ซ้อม และมีการแข่งขันกับเพื่อนๆนิดหน่อย และชัดเจนว่าการที่จะได้สัมผัสบอลอีกครั้ง เควิน แคมป์เบลอดีตแข้งดาวดังชาวอังกฤษออกมายืนยันว่าเรนาโต้ ซานเชส มิดฟิลด์ขั้นเทพชาวโปรตุเกส จะเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับไปคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้ง หากซื้อตัวเสริมทัพสำเร็จจริงตามข่าวลือ หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นสุดๆในศึกฟุตบอลยูโร 2020 ที่เพิ่งจบไป เรนาโต้ ซานเชส คู่ควรกับการยกย่องอย่างแท้จริง และผมเชื่อว่าเขาจะรุ่งเรืองต่อเนื่องไปอีกเป็น 10 ปีเลยทีเดียว แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ หลายคนคงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าจริงๆซานเชสเพิ่งจะมีอายุแค่ 23 ปีเท่านั้น เพราะพวกเราเห็นเขาโลดแล่นอยู่บนวงการลูกหนังมานานตั้งแต่เด็ก แถมยังโฟกัสไปที่ความล้มเหลวของเจ้าตัว สมัยอยู่บาเยิร์นล้วนๆอีกต่างหาก แต่ข้อเท็จจริงก็คือซานเชสเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์อันสูงส่ง เขามีร่างกายแข็งแกร่ง เล่นเกมรุกและรับได้อย่างทรงพลัง อีกทั้งยังมีเทคนิคการควบคุมลูกฟุตบอลที่ดีมาก สมมุติว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ตัวเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วยจริงตามข่าวลือ ความไหลเลื่อนต่อเนื่องบนพื้นที่แดนกลางจะสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน พวกเขาจะมีวิธีการเชื่อมเกมรับไปรุกที่อันตรายจนไม่มีใครต้านทานได้อีก เอาง่ายๆแค่ซานเชสจ่ายบอลขึ้นหน้า หรืออยากจะพาบอลทะลุทะลวงเข้าไปเองเขาก็สามารถผ่านตัวประกบไปได้พร้อมกันหลายคนแล้ว โอเคสไตล์อาจจะแตกต่างจากไวนาดุมไปนิดหน่อย แต่ก็มีทักษะอื่นๆให้เจอร์เกนคล็อปได้เลือกใช้งาน แบบไม่ขัดเขินอะไร และเขาก็เป็นห้องเครื่องคนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกลับไปคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งแน่นอน ซาสซูโอโลตั้งค่าตัวปีกแชมป์ยูโร 40 ล้าน หลังมีข่าวลิเวอร์พูลและเลสเตอร์จับตาใกล้ชิด สโมสรลิเวอร์พูลทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวให้ความสนใจโดเมนิโก้ เบราร์ดี้กองหน้าของทีมซาสซูโอโลในกัลโช่เซเรียอาตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค สื่อเมืองผู้ดีได้อ้างถึงแหล่งข่าวจากคอเรียเล่เดลโลสปอร์ตว่าทีมจากแดนมักกะนีตระหนักดีว่าในขณะนี้มีความสนใจอย่างจริงจังจากทั้งหงส์แดงพร้อมด้วยเลสเตอร์ซิตี้รวมทั้งเอซีมิลานคู่แข่งในลีกเดียวกัน รายงานดังกล่าวยังระบุต่อไปว่าผู้บริหารของทางซาสซูโอโลกำลังพิจารณาอย่างหนักเกี่ยวกับทางออกที่ดีที่สุดของเบราร์ดี้ในอนาคตหลังจบการรับใช้ทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2020 คาดว่าทางสโมสรจะตั้งค่าตัวของตัวรุกวัย 26 ปีเอาไว้ที่ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 38 ล้านปอนด์หากมีทีมที่พร้อมยื่นข้อเสนอให้พิจารณาแม้ว่าพวกเขาจะยังต้องการเก็บนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไปก็ตาม เบราร์ดี้เป็นตัวหลักให้กับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2020 ครั้งนี้โดยลงสนามไปทั้งหมด 6 นัดทำได้ 2 แอสซิสต์พร้อมทั้งช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโรสมัยที่ 2 ได้สำเร็จจากการเอาชนะทีมชาติอังกฤษด้วยการดวลจุดโทษหลังต่อเวลาพิเศษ อัปเดตข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม 2564 แมนยูไนเต็ดใกล้ตกลงค่าเหนื่อยกับราฟาเอล วารานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีของเรอัลมาดริดหลังล็อกเป้ามานานเพื่อจะเอามาจับคู่สุดโหดกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มาเมล เอ็กตอร์เบเยรินแบ็กแต่งกายสุภาพแจ้งกับอาร์เซนอลต้นสังกัดว่าอยากย้ายทีมในซัมเมอร์นี้โดยแข้งสเปนิชวัย 26 ปีที่เป็นนักเตะค้าแข้งนานที่สุดของสโมสร ภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าวางซบแชมป์เก่าโชอินเตอร์มิลาน ที่มาเมโทร แมนซิตี้ลบชื่ออ๋องตวนกริสมันกองหน้าวัย 30 ปีของบาร์เซโลนาออกจากลิสต์กองหน้าคนใหม่ในซัมเมอร์นี้โดยพร้อมมุ่งกับ 2 ตัวเลือกคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์หอกวัย 20 ปีของบรูเซียดอร์ทมุนด์และแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปี ที่มาเดซัน เชลซีว้าวุ่นใจกับการขยับหนนี้ของเรือใบและพร้อมจะอัดฉีดฮาแลนด์ให้มันจบๆไปข่าวจากสตาร์กริสมันอาจลงเอยกับแอตมาดริดทีมเก่าโดยมีความเป็นไปได้ที่จะแลกตัวกับซาอุล ยีเกสมิดฟิลด์ตัวเก่งวัย 26 ปีที่มาเอ็กเพรส บาเยิร์นมิวนิกเล็งหาตัวแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หอกวัย 32 ปีที่อาจย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์หน้าเมื่อสัญญาปีสุดท้ายหมดลงที่มาอาร์ส ทวิตของอิสโก้ที่ยับว่าพร้อมย้ายหนีเรอัลมาดริดหากสัญญา 12 เดือนสุดท้ายหมดลงก็ลบทิ้งแต่ก็มากพอไปสะกิดต่อมลุ้นของฟรีอย่างอาร์เซนอลสเปอร์และนาโปลีที่มามินเรอร์ แมนซิตี้และวูฟแฮมตันมาปะกันพอดีหลังเลอันโตนีโรบินสันกองหลังวัย 23 ปีของฟูแล่มที่มามินเรอร์ ยูเวนตุสกำลังครุ่นคิดพิจารณากองหน้าตัวใหม่ว่าจะลงเอยที่คนไหนระหว่างกาเบรียลเชซุสหอกแซมบ้าวัย 24 ปีของเรือใบและมอยเซคินเจ้าหนูดาวรุ่งวัย 21 ปีของเอเวอร์ตัน ที่มาตุตโตสปอร์ต อาร์เซนอลขยับเข้าใกล้เพื่อเปิดเจรจาดีลฮุเซมอูอาเพลย์เมเกอร์วัย 23 ปีของลียงและอัลแบร์แซมบี้โลกองกามิดฟิลด์เบลเยียมวัย 21 ปีของอันเดอร์เลสรวมถึงเจมส์เมดิสันดาวเตะเลสเตอร์วัย 24 ปีก็อยู่ในข่ายเป้าหมายเช่นกัน ที่มาเดสัน แพทริกวิอาร่าบอสใหม่ป้ายแดงของคริสตัลพาเลสขยับทาบเรมี่แมทธิวในทวารวัย 27 ปีที่ถูกซันเดอร์แลนด์ปล่อยตัวฟรีไม่นานนี้ ที่มามินเรอร์ วูฟเตรียมเช็คบินโชเซ่ซาประตูชาวโปรตุเกสวัย 28 ปีของโอลิมเปียกอสเพื่อมาแทนที่รุยปาติโซเพื่อนร่วมชาติที่ใกล้ลงเอยกับโรม่าในไม่ช้านี้ที่มาเอ็กซ์เพรสและสตาร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ